ทุกคนที่เขาเนี่ยคนเนี้ยที่เขาทำอ่ะเขาไม่ได้ล้อเลียนนะเขาบอกว่า
เขาดีใจมาก
เขาดีใจที่ลูกนั้นอ่ะแรลลี่แล้ว
เพราะลูกนั้นเป็นลูกแรลลี่ เลย เยอะมากแล้วเขารับได้
เขา defend ได้เขาก็เลย
เขาดีใจว่า
รู้สึกว่าเขาเหมือน defend เหมือนคนเอเชีย
เอเชีย
it's okay นะ
โอเค don't cry
ทุกคนโอเคโอเค โอเค ทุกคนเข้าใจโอเค
Sorry Bye
โอเคนะทุกคน
โอเคนะ
ไม่ดราม่านะไม่ดราม่านะ
เขาร้องไห้เลยอ่ะแกเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
โอ้ยสงสาร
ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ไม่ได้ปล่อยเลยตามเลยถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กำลังพิจารณากันอยู่นะครับว่าจะพิจารณา เขาเรียกอะไรพูดภาษาไทยว่าจะพิจารณาการลงโทษยังไง กับทีมเซอร์เบียนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะ ในความคิดของผมว่าการพิจารณาบทลงโทษของทีมเซอร์เบียมันก็จะออกมาด้วยกันสองทาง ทางที่หนึ่งก็คืออาจจะมีการพักการแข่งขัน หรือถ้าเกิดหนักๆเลยอาจจะให้ออกจากการแข่งขัน แล้วก็ในทางที่สองคือปรับเป็นเงินนะครับ ดังนั้นสองสถานการณ์เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมาเขาเรียกว่าทาง FIVB จะมีบทลงโทษอย่างไรครับนี่คือที่ได้รับข่าวมา เรื่องอย่างนี้ในทางสังคมยุโรปเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลยนะครับแล้วก็ พูดภาษาบ้านเราอะ ว่าโดยรวมๆแล้วคือเขาบอกว่าถือว่าแย่มากครับ ในภาษาบ้านเรานะครับถือว่าที่การกระทำแบบนี้ถือว่าแย่มากอาจจะบอกว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าแย่มาก